อ่ะคุณเจนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าเจนไหนเล่าอาการให้ฟังหน่อยสิคะอาการทุ่มทุ่มหรือว่าทำไปได้นี่คือยังไง
เป็นคุณหมออีกแล้ว
<laughs> เล่าอาการ
ก็คือแบบว่า เออมีแฟนแบบคนแรกเลยอะไรเงี้ย แล้วก็หนูอะไม่เคยจับมือกับผู้ชายมาก่อนเลยอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วทีเนี้ยพอเริ่มคบกันได้แบบ คบกันได้ประมาณสองเดือนแล้วแบบเขาก็ไม่จับมือกับเราสักทีอะไรเงี้ย แล้วแบบ <laughs> เราก็ยังเด็กใช่ไหมคะ แล้วก็จะแบบโอ้ยอยากจับมืออยากจับมืออะไรเงี้ยแบบ <laughs> แล้วแบบวันๆแบบหมกมุ่นอยู่กับการจับมือมากค่ะ แล้วก็เราก็แบบเราก็ปรึกษาเพื่อนอะไรเงี้ยแบบว่าเฮ้ยแกแกทำยังไงดีอะเขาไม่จับมือฉันเลยอะไรเงี้ยเออเพื่อนก็แบบเพื่อนก็บอกว่าเนี่ยต้องทาโลชั่นไว้ก่อนเลยนะมือจะได้นุ่มๆอะไรเงี้ยเขาจับ เราก็ทาโลชั่นทุกวันเลยพี่แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเพื่อนก็บอกว่าเออก็เดินข้ามถนนดีพาเขาเดินข้ามถนนอะไรเงี้ยเขาจะได้จูงมือ
อ๋อจะได้จูงข้ามถนนอืม
อ่าหนูก็พาข้ามเลยพี่ข้ามข้ามแล้วก็เลือกตอนที่มีรถเยอะๆเลยนะก็ข้ามแล้วข้ามอีกข้ามยังไงเขาก็ไม่จับมือเราสักทีอ่ะพี่
เหรอ
ขอโทษพี่หัวเราะดังนิด
เราแบบ
นี่หนูเสี่ยงมากเลยนะเดี๋ยวว่าสิบลงสิบล้อเอาไปกินซะอย่างนั้น
เรา
จ้ะ
ไม่เราแบบว่าพออ่าพอ
เปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผน
เปลี่ยนแผนแล้วเพื่อนก็บอกว่าอ่าไปดูหนังดีอะไรเงี้ยในโรงหนังมันมืดอะไรเงี้ยเผื่อเขาจะจับอ่าเราก็ดูดูไปสองเรื่องแล้วเขาก็ยังไม่จับมือเลยอ่ะพี่ แล้วแบบ อ่าแผนดูหนังไม่ work อะไรเงี้ยเพื่อนก็บอกอ่าอ่าเอาอย่างงี้ละกันอะไรเงี้ยก็แบบ แกก็เอามือไปใกล้ๆมือเขาดีอะไรเงี้ยเอามือไปสะกิดสะกิดอะไรเงี้ยเผื่อเขาเขาจะได้รู้ว่าเออเนี่ยจับมือได้แล้วนะอะไรเงี้ยไม่ห่วงหรอกอะไรเงี้ย
อ๋อ ค่ะ
เราก็พยายามไปสะกิดเอาแบบเอานิ้วก้อยไปเขี่ยเขี่ยอะไรเงี้ย เขาก็ยังเขาก็ยังไม่จับมือหนูสักทีอ่ะพี่ คือตอนแบบเออหนูอ่ะก็แอบไปร้องไห้เลยอ่ะแบบว่าโอ๊ยทำไมเขาไม่จับมือเราอะไรเงี้ย
โธ่
เออจนสุดท้ายอ่ะเราก็รู้สึกว่าเออเพื่อนนี่มันไม่ work แล้วอะไรเงี้ย
ตกลงไม่คบเพื่อนแล้ว <laughs> ฉันเลิกคบเพื่อนดีกว่า
เราก็เลยบอกว่าใช้วิธีการของเราเองอะไรเงี้ยเราก็เลยทำเป็นพูดกับเขาว่าเนี่ยนะมีเพื่อนคนนึงอะไรเงี้ยเขาเพิ่งคบกับแฟนอะไรเงี้ย
ค่ะ
ว่าเขาอยากจับมือกับแฟนมากเลยอะไรเงี้ยเขาทำไงดีอะไรเงี้ยจะได้แบบ ดูแบบดูไม่แบบไม่แบบเป็นผู้หญิงแบบง่ายเกินไปอะไรเงี้ยเออเขาก็แนะนำเรามาเหมือนที่เพื่อนแนะนำเราเลยพี่แบบเออก็ข้ามถนนดีอะไรเงี้ย เราก็เราก็ทำทุกวิถีทางแล้วนะอะไรเงี้ยเออจนสุดท้ายเราก็เลยทำใจว่าเออสงสัยเราจะไม่ได้จับมือแล้วแหละอะไรเงี้ย
ค่ะ
เออแล้วทีเนี้ยคือก็คือช่วงคบกันช่วงธันวาใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วพอเดือนกุมภาก็วันวาเลนไทน์อะไรเงี้ย
อืม
อืมเขาก็ชวนเราไปหัวหิน
ค่ะ
เออก็ไปไหว้พระกัน แล้วพอแบบ เราแบบเออแต่ก็น่าเกลียดมากเลยอ่ะพี่คิดดูดิขนาดหนูสะดุดล้มอ่ะเขายังไม่จับมือหนูเลยอ่ะ คือแบบหนูสะดุดล้มอ่ะ
เดี๋ยวก่อนหนูล้มจริงๆหนูตั้งใจล้มหรือหนูแกล้งล้มหรือยังไง
โอ้ยอันนี้คือล้มจริงๆนะพี่
อ๋อล้มจริงๆ
เออแล้วว่าหัวเขาเป็นแผลเลยอ่ะก็เจ็บอ่ะเขาก็ไม่จับมือเราแล้วก็เออก็น้อยใจอะไรเงี้ยแต่ก็ทำใจแล้วไงว่าเออคงไม่จับมือกันแล้วล่ะอะไรเงี้ย แต่พอแบบ
พี่เชื่อพี่เชื่อแล้วล่ะว่าหนูหมกมุ่นกับการจับมือตลอดเวลาจริง ๆ เลย
แล้วก็แบบพอไหว้พระเสร็จใช่ไหมคะแล้วแบบบันไดมันสูงมากแบบเป็นแบบร้อยร้อยขั้นอะไรเงี้ยแล้วเราก็เดินเดินลงมาอยู่ดีๆเขาก็จับมือเราอะ
โอ
เอ้อแล้วแล้วแบบอืมมันความรู้สึกแบบว่า
ย
โอ้ยจับมือเราอะไรเงี้ยแบบ อืมแบบดีใจมากอะไรเงี้ยแต่ก็แบบเราก็เก็บอาการไงแล้วก็เฉยๆอะไรเงี้ยเออก็เฉยๆแล้วทีเนี้ยก็แบบเราก็จับมือกันตลอดเลยอะไรเงี้ย
อืม
จนแบบเออไปเดินไปเดินที่ชายหาดอะไรเงี้ย
ค่ะ
เออเราก็เลยสารภาพกับเขาว่าเนี่ยเนี่ยรู้เปล่าว่าเพื่อนที่ฉันปรึกษาความจริงเราเป็นฉันเองอะไรเงี้ย
แล้วเขาว่าไงอะคะ
แล้วเขา เขาก็หัวเราะแบบหัวเราะแบบไม่เกรงใจเลยอ่ะพี่แบบหัวเราะแบบนั่งหัวเราะกับที่ริมหาดอะไรเงี้ยเออแล้วเขาก็แบบเขาก็บอกว่าความจริงเขาก็อยากจับมือเราเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาแบบเขาก็กลัวจะแบบคิดว่าเขาแบบฉวยโอกาสอะไรเงี้ย
เห็นไหมน่ารักออกเขาให้เกียรติสุดฤทธิ์ <laughs> นี่นึกว่าพี่เอ้ยนึกว่าน้องเจนจะไม่ยอมไปไหนอยู่บนบันไดนะคะ เดินขึ้นเดินลง <laughs> เพราะมันเป็นมันมันมันเป็นแบบว่าทำเลในการจับมือที่ดี
วันวันหนึ่งก็เดินข้ามถนนเดินขึ้นบันไดเข้าโรงหนัง
ใช่คือตอนที่พยายามจับมือนี่คือแบบพยายามสุดฤทธิ์เลยนะว่าแบบ แล้วมันเหมือนคนแบบคนที่หมกมุ่นอะไรมากๆอ่ะพี่
เดี๋ยวก่อน แล้วตอนนี้ไปดึงเพื่อนกลับมาคบกันเหมือนเดิมยังคะ
อ๋อเพื่อนเพื่อนก็ขำอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนก็บอกว่าเนี่ยเราไปสารภาพกับเขาทำไมอะไรเงี้ยแบบเสียเครดิตหมดเลยอะไรเงี้ยเราก็แบบเออไม่รู้เหมือนกันดีอะไรเงี้ยเออเขาก็แบบเป็นเรื่องฮาๆไปอะไรเงี้ย